ยังไม่ได้ดูละเอียดครับแต่ว่าได้ได้ทางเสียหาย
เขาก็ส่งมอบมาอย่าง
เดี๋ยวเราเร่งให้
มันเดี๋ยวกลายเป็นอย่าเป็นกล้องลัมมี่นะกลายเป็นว่าพอขอไปปั๊บกล้องขัดกล้อง เขาตดให้เขาแจ้งไหมว่ากล้องขณะเกิดเหตุเนี่ย
ต้นเขา
อ่า
เรายังไม่ได้
อ่า
ที่หน้าพักมีกล้องใช่ไหมคะ
มีครับมีครับ
เพราะผมไปดูมุมกล้องแล้วกล้องที่จะเห็นเนี่ยก็คือกล้องจากของพรรคก้าวไกลมันมันเห็นเลยชัดเจนนะแต่ว่ากล้องของ ของราชการของกทมมันก็อาจจะเห็นแค่ภาพเฉพาะบางส่วนมันไม่เห็นบุคคลที่ขว้าง มาผมหรือคนที่ด่าผม
ตอนนี้ ค่ะตำรวจตรวจสอบในกล้องพอเห็นภาพคนเขวี้ยงแก้ว
ยัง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 ไม่ได้ยังไม่ได้ดูละเอียดครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้าได้ขึ้นมาเดี๋ยวต้องดูดูละเอียด
ช่วยช่วยให้ความเป็นธรรมผมด้วยว่ายังไงคือใครถ้าไม่พอใจผมขนาดเอาแก้วแก้วกาแฟใส่ผมเนี่ยผมก็ต้องระวังละว่าเดี๋ยวมันจะอีกไหมสองก็คือว่าบุคคลทำจะทำผมเนี่ยมาผลใดนะเพราะตัวนายชูวิทย์เขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เป็นคนขว้าง อ่าอันนี้ก็ถ้าทราบใช่ไหมเขาปฏิเสธก็จะได้ทราบกันทั่วๆไปต่อหน้าทุกคนว่าใครขว้าง เขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขว้างก็ก็จะได้รู้ว่าใครเป็นคนขว้าง
กับคะลักษณะ
เป็นเขาหรือคนของเขาซึ่งเขาวันนั้นเขามีผู้ติดตามมาด้วยจะเป็นคนของเขาไหม แล้วก็จะได้ชัดเจนกันในประเด็นนี้
ผู้กำกับคะลักษณะการเขวี้ยงแก้วกาแฟมันเข้าข่ายทำร้ายร่างกายหรือเปล่าคะ
ครับถ้าถ้าถ้าในเบื้องต้นเท่าที่ดูก็น่าจะเป็นเรื่องของความ
ถ้ามันก็คงจะถ้าผมอยู่นอกรถมันก็คงจะทำขว้างผมอะไรนะแต่บังเอิญผมขึ้นรถก่อนปิดประตูแล้วเพราะว่าขว้างมาตรงประตูแล้วฝั่งที่ผมนั่งอันนี้เจตนามันก็สุดแล้วแต่แต่ถ้ามันเป็นลูกปืนเนี่ย มันทะลุเข้าได้นะ
ครับ
อันนี้ผมก็จะเป็นเหตุก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นสิถูกไหมใช่ไหม
อย่าเพิ่งไปพูดถึงขนาดนั้น ครับครับอย่าเพิ่งไปพูดถึงขนาดนั้นพี่ครับครับพูดตามพยาน
นะเอาแล้ว มันก็ต้องระวังแล้วนะตอนนี้
ครับ
แล้วรถแล้วรถเสียหายอะไรบ้างไหมครับ
ก็ก็รถมันก็มันก็รถยุโรปนะความเสียหายบุบสลายมันคงไม่มีแต่ว่ามันก็เป็นเหตุให้ให้เห็นได้ว่ามันน่าจะมีเหตุที่จะทำร้ายได้ อ่าเป็นบุคคลอื่นนะแต่ถ้าเป็นตัวนายชูวิทย์อันนี้มันก็หมดประเด็นเพราะมันเขากับผมมันตรงไหนมันก็ตรงนั้น
ตกใจไหมคะตอนนั้นที่แก้วเขวี้ยง
อืม ฮะ
ตกใจ
แต่ลูกปืนโดนมาแล้วนะ เยอะเลยนะเป็นชุดนะมัน มันจะบอกว่าตกใจคงไม่ไม่ไม่เกิดขึ้นแล้วหรอกชีวิต คงไม่ใช่นี่ประเด็นอันนี้ก็ขออนุญาตผมกลับตรงนี้ก่อนนี่ผมขอชี้แจงขอความเป็นธรรมกับสื่อเนื่องจากว่าผมเองก็เป็นบุคคลเปิดเผยผมไปในทุกที่เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนนะผม เรียนตรงๆหลายๆคนก็เข้ามาพบผมบางคนก็ไม่ได้รู้จักส่วนตัวแต่เขาก็ เขาก็ขอคือเขาจะเป็น เอฟ ซี ผมไหมเขาเป็นผมเป็นไอดอลอะไรก็เขาก็บางคนเขาก็พูดแบบนั้น หรือบางคนเขาจะอาจจะหมั่นไส้ผมก็ได้แต่ไหนๆเจอแล้วก็ขอถ่ายรูป ตรงนี้ อยากให้ให้ความเป็นธรรมคือผมไม่ได้ปกปิดอะไร เรื่องการที่มาขอถ่ายรูปผมแล้วนำไปเผยแพร่เขาบอกพี่ผมโพสต์ได้ไหมผมบอกได้ เพราะผมก็ ออกมาทุกวันเนี่ยก็มีคนขอถ่ายภาพ แต่เนื่องจากตัวนายชูวิทย์ได้เอาภาพผมเนี่ยไปโพสต์ ที่ให้พวกท่านดู สถานที่ก็ไประบุสถานที่เขา แล้วมันก็เขียนนะในโพสต์ หลังจากนั้นมันก็มีพูดถึงผมหลายประเด็นหลายเรื่อง ระบุสถานที่ที่ผมไปด้วย นี่ผมบอกพวกท่านทราบว่าเนื่องจากเหตุผลต้องชี้แจงเนี่ย มันเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนพื้นที่ เพราะคุณไปพูดว่าเขาเปิดนะ ผมไปอยู่จนจนตีสามตีสี่นั่นหมายถึงคุณโพสต์อย่างเงี้ย พื้นที่รับผิดชอบเขามีความผิดสิ แสดงว่าเขาเปิดสถานบริการเกินเวลานะ แล้วคุณก็ไปพูดอีก ไม่พ้น ไอ้นี่ก็ต้องไปถ่ายตังค์ไปดูแล คุณก็เห็นไหมผมไปทุกที่นะ ทั้งสถานบริการประเภทนี้ หรือร้านอาหาร หรือกระทั่งห้างสรรพสินค้า ผมก็ไป ก็ไป ใครถ่ายภาพผมขอถ่ายภาพด้วย ผมก็เชื่อว่าเขาคงสื่อสารกันนะว่าผมเป็นคนง่ายๆ บอกเขาบอกพี่เขาพี่เขาก็โอเค ผมก็ถ่ายนะผมก็ถ่ายภาพกัน ก็ไม่เห็นมีเรื่องมันมีประเด็นอะไร แต่คนที่เอาไปโพสต์แล้วไปเผยแพร่ เนื่องจากเขาเป็นบุคคลที่สาม เขาก็เสียหาย นี่การโพสต์เนี่ย ถ้าคุณไปโพสต์ เออผมหล่อพอจะเล่นหนัง อันนี้ก็ไม่เป็นไร เขาก็อาจจะก็อาจจะโอเคกับผม แต่คุณกลับไปโพสต์ว่า ว่าผมไปนั่งตรงนั้น แล้วผมก็มีการคุยกับคนที่คุณมีปรากฏภาพ แล้วก็ไปกล่าวหาพื้นที่เขาอีก ว่าสถานที่นั้นเป็นสถานที่ที่กระทำผิดกฎหมาย แบบนี้นะ ลักษณะอย่างนี้ก็ขอพวกท่านว่า การให้ถ้ามีถ้าเป็นเขาโพสต์ท่านไม่เผยมันก็จบนะแต่สำหรับถ้าผมได้ทราบมาแล้วเป็นเขากับผมอย่างนี้ผมก็ดำเนินคดีเหมือนภาพที่วันนั้นที่ปรากฏล่าสุดมีมีคนเป็นคนอินเดียเขาเป็นคนอินเดียด้วยนะที่มานั่งคุยกับผมเป็นน้องๆคนรุ่นใหม่อายุสามสิบกว่าๆไอ้นี่มันก็กลับไปพูดบอกว่ารุ่นผมหกสิบสี่แล้วยังมีปัญญาไปนั่งสถานที่อย่างนั้นก็มึงไม่มีปัญญาก็อย่าไปสิกูยังมีปัญญาอยู่กูยังไหวอยู่อะนะกูก็ไปอะมันไปเดือดร้อนอะไรผมก็ยังดื่มได้ก็เห็นอยู่ผมก็เปิดแชมเปญดื่มก็นั่งของผมน้องๆเข้ามาพบผมเขาก็อยากคุยสอบถามแล้วผมก็บอกว่าทุกคนผมก็อัปเดตตัวเองผมจะไปนั่งคุยกับรุ่นแบบรุ่นเดียวกับมึงอะกูไม่คุยแล้วใช่ไหมผมก็อยากคุยกับเหมือนรุ่นท่านๆพวกนี้อย่างเงี้ยมันก็ได้อะไรหลายๆอย่างนั่นก็คือตัวผมก็ผมทำงานผมก็ลงเองพื้นที่ไปเองดูเองทุกอย่างนะแล้วมันก็เราประสบการณ์ที่เรามีเหนือกว่าแน่นอนคือประสบการณ์สิ่งเหล่านี้เมื่อเราได้พบได้คุยได้ถาม เราก็เอามาจัสมาตัดสินใจได้ว่าอะไรต่อไปอนาคต ไม่ว่าทางการเมืองทางสังคมหรือเศรษฐกิจ ทุกวันนี้มันก็แย่อยู่แล้วสภาพเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นการแล้วคุณไปกล่าวหาสถานที่เขาเนี่ย เขาเดือดร้อนคุณรับผิดชอบไหม คุณก็สนุกของคุณ ไม่ใช่ไปโฆษณาเหมือนผมไปนั่งทานข้าวนะ ปูดอง ก็เอามาโพสต์แล้วมันเรื่องจริงไหมเนี่ยคุณไปถามที่ตัวคนนั้นคุณไปถามที่คุยอะไรกับผมคุณอนุทินคุณไปถามเขาสักทีสิวันนั้นมีคุยไหมว่าคุยกันว่าจะไปเก็บมึงอ่ะจะกูจะไปคุยทำไมที่ร้าน ปูไข่ดองอ่ะจะไปเก็บมึงที่ร้านปูไข่ดองเออถูกไหมอยากจะเอามันใส่กระดองปูจริงๆเลยมันพูดได้หมดเนี่ยคนแบบเนี้ยพวกท่าน ผมบอกว่าเวลามีพูดเขาพูดถึงคนที่สามพูดถึงคนอื่นขอให้พวกท่านโทรถามผมเลยว่าพี่ครับเรื่องนี้มันเป็นยังไงคนคนนี้คือใครแล้วมันเกิดอะไรขึ้น หรือไอ้เรื่องผมเนี่ยไปเก็บผลประโยชน์อะไรทุกที่นะพวกท่านก็ดูแล้วกันผมไม่ได้อยู่ในภาวะที่มันเดือดร้อนไปอย่างนั้นทำแบบนั้นแล้วเจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ ผมไปผมก็บอก คุณก็ไปดำเนินคดีเลยหรือถ้าเขาร้านสถานบริการสถานที่ร้านอาหารเขาบอกว่าผมไปเรียกเงินไปไถก็ให้เขามาแจ้งความดำเนินคดีผมได้เลยว่าไปกรรโชกทรัพย์ นะให้มันเป็นคดีแต่ไม่ใช่ไปพูดลอยๆแล้วก็พูดจากล่าวหาใส่ร้ายผมทุกครั้งทุก ทุกทุก ที่เจอพวกคุณแล้วกันเออพอมีไม้จ่อปากมันก็พ่นของมันสนุกแบบนี้แต่ความเสียหายมันเป็นผมแล้วมันเป็นผู้ที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้อง มันเขาก็เสียหายไปด้วยตรงนี้หรือกระทั่งสถานที่แล้วแน่นอนที่สุด เจ้าหน้าที่รัฐ
ถ้ามีกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะเราจะสามารถตรวจสอบหรือว่าจะ
ก็ให้เร็วที่สุดนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เรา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 ทำอยู่ครับตรงนี้เราเราเราทำไปแล้วเพราะว่าทาง ทาง ท่านสันธนะเนี่ยก็ทำหนังสือมาถึงเราแล้วเราก็กำลัง ก็ให้เร็วที่สุดนะครับ ยังยังตรงนี้ ก็คาดว่าน่าจะเป็นหลังๆหน้าครับ
ก็ถ้าได้ภาพมันนะแล้วถ้าเป็นมันขว้างผมนะฝากบอกให้มันกัดลิ้นตัวเองให้ขาดเลยแล้วกันมันพูดกับทุกท่านนี่ว่ามันไม่ได้ขว้างครับใช่มันนะหรือคนติดตามมันเดี๋ยวก็รู้นะ
ยังยังเหลือมุมไหนครับที่ยังไม่ได้
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็ค ตอนนี้คือมันกำลังรวบรวม
จริงๆหลายๆมุมก็พวกท่านก็อยู่ด้วยวันนั้นใครอยู่นะพวกท่านก็ต้องเห็นนะแก้วกาแฟเพราะมันก็ลอยมาจากตรงไหนนะจริงๆก็แต่ว่าเอาผู้ท่านอย่าไปเกี่ยวข้องนะแต่เดี๋ยวดูนะเอาอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูมัน
นะครับว่าว่าว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้
จำเป็น
ชัดเจน
จำเป็นที่จะต้องเรียกคุณชูวิทย์มาให้ปากคำด้วยไหมครับ
พร้อมๆกัน
ยังครับตอนนี้คือยังยังยังไม่เรียกใครทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเราขอตรวจสอบพยานหลักฐานก่อนนะครับ
คือท้องที่ไหนเรียกเขานะเดี๋ยวเขาก็จะไปพ่นท้องที่นั้นมีไอ้นู่นตรงนี้ไอ้นี่ตรงนั้นเดือนละเท่านั้นไอ้นี่เท่านี้ก็อย่างนี้ไงมันใครกันแน่วะเนี่ยที่จะไปเที่ยวตัวเขาไปเที่ยวนะ หาเรื่องเขามันผมหรือหรือมัน เนี่ยอย่างนี้ไงกับตำรวจพนักงานสอบสวนโดยเฉพาะกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็เลยไม่กล้าแตะเพราะก็เป็นคู่กรณีกันอยู่ตัวผู้จัดการกับเขามันก็หาเรื่องมันก็จะเจาะกันอยู่นั่นน่ะใช่ไหมก็เลยถึงคดีความคืบหน้ามันไม่เกิดขึ้นน่ะ แต่ผมก็เข้าใจสถานการณ์ผมก็ไม่อยากไปกดดัน เจ้าหน้าที่พื้นที่เขาก็เข้าใจเพราะมันเป็นแบบนี้แล้วเวลามันถึงบอกปากพวกมันไงถ้าพวกท่านเนี่ยนะไม่ไปคอยตามไม่ไปเชื่อตามมันก็จบไม่มีอะไรสังคมมันก็ปกติแต่ถ้าพวกท่านทำเหมือนอย่างทุกวันนี้นะผมว่ามันมีประเด็นอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมมากกว่าปากมันเพราะฉะนั้น ผมว่า นะก็ลดลงได้ อย่าไปเอาคอนเทนต์อะไรจากมันหรือว่าจะเอาในเรื่องทางโซเชียลเลยผมก็ขอร้องตรงนี้นะขอไว้ด้วยถ้าถ้าทำได้นะครับ
ค่ะ